เย็นขนาดนี้จะไปมีได้ไงล่ะมันต้องไปนู่น ตรงที่หญ้ารกๆอ่ะมีเยอะ
ใช่
ใช่ปะ
แม่ที่หนูจะนำทางแม่กับป๊าไป
ตูดนั้น โอเค
เพราะหนูเป็นหัวหน้าบอกใคร
หัวหน้าช็อปเปอร์
เด็ดใบนะเด็ดใบเอาเอาใบปลูกนะ มันไม่ได้เหรอ
โอ้ยได้กินมาเนาะมึงมึงมึงเมื่อหน่อยหน่อยมึงเมื่อหน่อยหน่อยเนาะ โอ้โอ้ทำทำใครบอกหนูทำลุงเหรอ
เพื่อจะ ลุงลุงหมวยทำเนาะ
ลุงโอ้เรียกลุง เรียกลุง เรียกลุง
โอ้
บอกให้เรียกตาก็ไม่เรียกจะเรียกลุง
ตอนนี้ใหญ่
นั่นแหละไม่ต้องเอาดินออกเลยลูกโอ้ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยลูก
มาทางนี้เออเออเออโอ้มืององอ
เออเออเออ อืมหนาว
โอ
เออ้เปอร์ปลูกให้หมดนะเดี๋ยวลุงไปเอามาใหม่นะ
ได้กินบ่เนาะ
ครับ
ครับ
โอ้
อืมนี่ตรงนี้เลย
เอาจิ้มลงลึกๆสิลูก เอาทำรูลึกๆนั่นรากมันยังไม่ลงเลย
เปอร์จะปลูกให้ป้าโอ้ยย่าให้ย่าลืม
โอ้หัวทิ่ม
โอ้หัวทิ่มซะเนาะลูก
เออ เอารูลึกๆ รากมันจะได้ลงลึกๆ เออ เก่งมากเลยค่ะลูก ตายแล้ว ลูกกูจะเป็นเกษตรกรรมละ
ก็หนูไม่มีกิจกรรมทำอ่ะ
อืมเราต้องหากิจกรรมทำใช่ไหม
ใช่
อืม
เอาปลูกต้นอื่นอีก นี่ไงตาการวางไว้ให้นี่ไงลูก
เดี๋ยวย่าจะกินยันรากมันนะลูก
เอาเนี่ย
บอกให้ย่ากินย่าจะกินยันราก
ลุงลุงลุงอันนี้ให้แล้วแบ่งให้แล้ว
ป้า
เอาอย่า
โอ้ย
เอาอยู่ฝั่งโน้นละลูก ยินสิ
ผมจะดูคอยบอกกับมัน
อ้าว
นี่เข้าทางนี้
ไปไปไปเต็ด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 
ป้าลูกพ่อ
เออ เออเออเออสายสายย่อครับสายย่อมาแล้วครับ โอ้ทีมทีมเลยเนาะทีมเรียกพักเลยเนาะมาแต่เอวเนาะ โอ้ย บ้าคักดี โอ้ยไปว่ะ เลือดไหล
อะไรวะลูกชอบ
มาแต่เอวเนาะทีมเบียร์พักเลยเนาะ โอ้ย
พ่อใส่หลานก็ไม่ใหญ่
ใจ
โอ้มันหูจากเฮ็ดตัว
ไม่เอาไม่เอา เอาเต้นดีกว่าเต้นสายย่อสายย่อมาครับเออ เอ้ยดูเปิดดิดูเปิดดิเออ
น่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะยกขาบอก
เออ ใช่เหรอตรงนี้ก็ได้
พ่อกับแม่มันอยู่กับ แล้วไหมเนาะผักวันนี้เนาะ
เออเออเออ แล้วแล้วสายแล้ว
สายแล้วสายแล้ว
โอ้ย โอ้ย
คนนั้นมือเขามือเขา
โคตรแล้วโคตรแล้ว
ตบมือเยี่ยม บ่ได้บ่ได้บ่ท่าจบพ่อมึง ท่าจบตบด้วยไง
อาจ ไอ้เหี้ย โอ้มาอ่ะ แปดเก้าเลยเหรอ มีห้ามีแค่ห้าเดี๋ยวเดี๋ยว สามเดี๋ยว แปดเก้ามันก็แป๊บเดียวอย่างว่าเลยโอ้
เฮ้ยตัวตัวตัว
มันตัวน้อย
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
ปลาไปใส่ หม้อตรงหม้อใส่เนี่ยมันอึดอ่า
เรื่องไหน
อ๋อ
ก็
ไอ้
พ่วงบ่
ครับ ไอ้ยา เอามันไปที่สามเมตรว่านั้น เฮ็ดก็น่าจะเฮ็ด เอาเราขาวแม่บักคำใหญ่ขวดนึง เออนั่นละ ขาดบ่ได้ดอกเนี่ยเอาบักคำใหญ่มาเนี่ย เอาขาวกับแดงมา
เฮ้ยรั่วแล้ว
อะไรบ๊อบตุย
ไปบอกผู้บ้านแล้วว่า ใช่แล้วก็ท่านแล้วว่าซั่น พี่น้องก็บ่บอกกันตัวเออ ใช่แล้วบอกผู้บ้านแล้วแล้ว
อุ้ย เนี่ยอะไรกันหน้าถูกบ้าง แล้วขอห้ามบ้างนะ โอ้ เราขอมากกันก็
เบิ่งหมูป่าเด้อ อยู่ว่ะ เออ แต่ว่าสองถังนั่นน่ะไม่หยังซั่น
แม่น
ดูถูกสาวเนาะเออ
บ่เรามาไปกินหมดแล้วบ่เราคือว่าจั่งซั้น
จากเอ้ยกูพวกมึงน่ะกูสงสัยอยู่เดี๋ยวมึงอย่าเว้าเหี้ย
ปากต้น
บักพวกบ่มีเวียกบ่มีงาน
เนาะกูวางกูล่างร้อนบ่แม่นตัวนี้
อืม อ่าใส่ถัง
นิ่งเลยตัวหนูจับ
นิ่งเลยเหรอ
ใช่
ตัวใหญ่อะไม่จับมันขึ้นมา
ดูดิ นิ่งเลยอะ
อืม
นิ่งเลย
ตัวใหญ่จับขึ้นมาดิ
ไม่เอาจะ
กำเลย
ตัวนี้
กำเลยมันก็ไม่ดิ้น
อุ้ย
อืมไม่ลงเลย
เออเออเออ ตาตา ตาดังนั้นก็ตุ
นี่ยัง พี่เลี้ยงน้ำกูพี่
เฮ้ย ใส่หางด้วยติ๊กติ๊กติ๊ก
อืมดิกดิกดิกเลยไง
ติ๊กติ๊กติ๊กนี่นี่นี่ใส่หาง มันขึ้นสูงไหม
สูงเลย
ก็หนูดึงแรง
อืม
ถ่ายรูปให้พี่พายุเหรอ
อืม
ฮึบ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 
ตกแล้วตกแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ
ตกแล้ว
หรือว่าว่าจะกินเปล่าเปล่า
อืม มาดึง
คุณครูเข้าโรงเรียนก่อนนะ ครับ ค่ะถ้าเกิดเด็กถ้าเกิดเด็กๆเหนื่อยก็เข้ามาในโรงเรียนครูนะ
ดึง
เบื่อ
ไอ้ลูกใจไว้ด้วย
ต้องใจไม่อยู่แหละ
อายุทยา
ถ้าถ้าจิ้นห้องกบเนี่ย
จะตเรีย
ทำอะไร
เมื่อวางของน้องค่ะน้องนี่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 
ตอนนี้มันอยู่ผิวร่มอยู่
พี่พายุ
ตอนนี้มันอยู่ผิวผิวผิวร่มตอนนี้อยู่ผิวร่มตาร่มละ ตาร่มละ
คุณครูคะหนูเบื่อแล้วหนูขอเข้าโรงเรียนได้ไหมคะได้
เอาวิ่งมาวิ่งมา
ถ่ายรูปให้พี่พายุดูเหรอ
วางโดนตีนตัวเองนะ
ระวังจะสับหญ้าตานะนะ เนาะจะสับขาตัวเองนะลูก
ไม่รู้อะไรอ่ะอะเนี่ยรู้อะไรเหรอ เนี่ย น้องไอรินรู้อะไรเนี่ยใช่
โอ้ยจะได้นอน
ไม่ใช่จัง
โอ้ยสับหัวกันซะเนาะจอบ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องช็อปเปอร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย